ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดลุคบวงสรวงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ร่วมงานกับหมอลำไอดอลวันแรกครับ นี่เลยครับทุกคนวันนี้นะครับน้องก็มาในลุคแบบน่ารักน่ารักนะครับ ฟันขาวมาก มาในผมแบบเกลียวริบบิ้นนะครับทุกคนน่ารักมากๆ แล้ววันนี้นะครับมีศิลปินคนหนึ่งอยากร้องเพลงคู่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับนั่นก็คือพี่เบิ้ลปทุมราชนั่นเองครับทุกคน และแว่วๆมาว่ารายการนี้นะครับพี่เบิ้ลปทุมราชเนี่ยได้เปลี่ยนมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับได้มานั่งโค้ชร่วมกันกับอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจนะทุกคนอันนี้อุ้มก็ยังไม่ฟันธงนะครับแต่ว่าทางบอสโจเนี่ยเหมือนกับว่าได้เข้าไปถามพี่เบิ้ลนะครับก็ไม่แน่นะครับทุกคนนะและเรียกได้ว่าหลายคนนะครับเข้าไปชื่นชมนะครับว่าวันนี้เนี่ยแบ้น้อยน่ารักมากเหลือเกินครับแล้วก็ยิ้มเก่งมากๆ เพราะว่าอ่าฟันขาวนะครับน้องไปทำฟันมาครับทุกคนนะและพี่เบิ้ลปทุมราชนะครับก็ยังชื่นชมบอสโจนะครับว่าบอสโจเนี่ยเป็นผู้บริหารที่เก่งมากๆ แล้วก็ตอนนี้ก็คือดีใจกับบอสโจแล้วก็สาวน้อยเนาะที่ประสบความสำเร็จมากๆ มีโอกาสเนี่ยคุณเบิ้ลปทุมราชอยากจะมาเยี่ยมสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้าง อยากจะมาร้องเพลงคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนนะวันนี้นะครับถ้าใครมีโอกาสได้เข้าไปชมนะครับในแฟนเพจหมอลำไอดอลเนาะวันนี้เขาก็มีการบวงสรวงครับทุกคนนะและอุ๋งอิ๋งนะครับวันนี้ก็มาในแบบ ลุคน่ารักใสๆครับทุกคนนะหลายคนชอบน้องแต่งหน้าแบบนี้นะครับเบาๆเนาะทุกคนแล้วก็ทรงผมแบบเบาๆแบบนี้นะนะเราเพิ่งได้เห็นนะครับกับการแต่งหน้าเบาๆ แล้วก็ทำผมเกลียวเบาๆแบบนี้นะครับทุกคนอุ้มว่าก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับวันนี้นะครับนะวันนี้อุ้มคิดว่านะครับน่าอาจจะมีการถ่ายทำอาจจะเป็น teaser หรือเปล่านะครับสำหรับรายการหมอลำไอดอลเนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยศิลปินก็คือค่อนข้างที่จะไปกันครบเลยนะครับอาทิเช่นวันนี้นะบอสโจก็ได้ไปสัมภาษณ์นะครับดาบสอประถมนะครับพ่อเอ๊ะนะครับแล้วก็เฮียหน่อยนะครับนะจากอีสานนครศิลป์นะครับทุกคนวันนี้ก็คือโอ้โหน่าติดตามมากๆสำหรับรายการนี้ครับทุกคนนะสำหรับวันนี้นะครับน้องเนี่ยก็เดินทางแบบว่าปลอดภัยกันเลยทีเดียวครับไปถึงดอนเมืองนะครับแล้ววันนี้ก็มีพี่นิกกี้นะครับทีมงานขอบตาดำนะมารับที่ถึงสนามบินกันเลยทีเดียวน่ารักมากๆครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ได้เผยด้วยนะครับว่าตอนที่เครื่องบินลงเนี่ยตื่นเต้นมากๆนะครับกลัวแบบว่าล้อเนี่ยมันไม่กางนะครับนะน่าเอ็นดูน่ารักมากๆเลยนะครับแล้ววันนี้ก็คือหลายคนเข้าไปชื่นชมเนาะวันนี้ก็มาในแบบว่าเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อสีชมพูนะครับด้านในเป็นสีขาวนะครับทุกคนอุ้มชอบน้องแต่งตัวแบบนี้ทุกคน นะแต่ถ้าแบบเอาจริงๆแล้วก็คือเวลาขึ้นเวทีมันก็ไม่ได้เนาะแต่อย่างเงี้ยก็คือแบบธรรมชาติแล้วก็แบบเหมาะกับงานที่แบบไปร่วมกับงานทีวีอะนะครับ นะแต่งหน้าแบบนี้คือน่ารักมากๆเลยนะครับก็ส่งกำลังใจนะครับไปให้ทางบอสโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ร่วมงานบวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยติดตามรายการนี้มาตั้งแต่ตอนที่เขาแบบว่าประกาศนะครับประกาศว่าใครจะได้นั่งคู่กับโค้ชนะครับแล้วก็มาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือโอ้โห เอฟ ซี เนี่ยดีใจหนักมากเลยนะครับนะที่น้องได้มานั่งคู่กับพ่อโจนะครับและคิดว่ารายการนี้นะครับปังแน่นอนครับทุกคนนะ โอเคนะครับนะหลายคนวันนี้จะได้เห็นเนาะที่บอสโจเนี่ยถ่ายบรรยากาศกับคุณเบิ้ลปทุมราชนะครับหล่อไหมครับทุกคนหล่อมากเลยนะครับและวันนี้นะครับใครที่ได้เห็นลุคนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วคอมเมนต์มาหน่อยครับสวยถูกใจพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ไหมครับแต่สำหรับพี่อุ้มเองพี่อุ้มว่าน้องแต่งแบบนี้น่ารักดีนะครับแต่งเบาๆใสๆนะครับทำผมเกลียวแบบธรรมชาตินะ น่ารักมากแล้ววันนี้ก็คือยิ้มน่ารักนะครับฟันขาวมากเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยก็แล้วกันนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับอุ้มจะเอาภาพนะครับบรรยากาศที่น้องเนาะเล่นกับกล้องพ่อโจเนี่ยมาให้ทุกคนได้รับชมแล้วกันนะครับน่ารักมากๆแล้วก็ฝากทุกคนนะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ